ข่าวใหญ่ หุ้น ATLAS เปิดเทรดวันแรกราคาร่วงทันทีถึง สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้สอนอะไรเราบ้าง มาดูกันครับ Thunhoon คือแหล่งข่าวการลงทุนอิสระที่พร้อมเปลี่ยนเรื่องซับซ้อนในตลาดหุ้นให้เข้าใจง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเราคือเพื่อนคู่คิดที่คอยนำเสนอข้อมูลเชิงลึกทั้งเรื่องหุ้น กองทุน ประกัน ตราสารหนี้ และภาพรวมเศรษฐกิจมหภาค เราเจาะลึกทุกประเด็นไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและเทคนิค สรุปผลการประชุมนักวิเคราะห์ ติดตามการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบต่างๆ ที่มีผลต่อนักลงทุน พร้อมทั้งนำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่เข้าใจง่าย Thunhoon มีอะไรดี ข้อมูลครบครัน เรามีทั้งข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก ข้อมูลเชิงสถิติ และคำแนะนำในการจัดพอร์ตลงทุน เข้าใจง่าย เราสรุปข้อมูลที่ซับซ้อนให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย พร้อมยกตัวอย่างประกอบเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจน เชื่อถือได้ เราอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเพื่อให้คุณมั่นใจในการตัดสินใจ และนี่คือส่วนที่หลายคนพลาด เรามีทั้งอินโฟกราฟิกส์และวิดีโอสั้นๆ ที่จะช่วยสรุปข้อมูลสำคัญๆให้คุณเห็นภาพรวมได้รวดเร็ว มาดูส่วนต่างๆในเว็บไซต์ของเรากัน ข่าวล่าสุด อัปเดตข่าวสารวงการลงทุนทุกวัน Thunhoon โฟกัส เจาะลึกประเด็นร้อนแรงในตลาดหุ้น บทวิเคราะห์เด่น วิเคราะห์เจาะลึกหุ้นแต่ละตัว กองทุนและประกัน ข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนรวมและประกัน คริปโต ข่าวสารและบทวิเคราะห์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ การลงทุนมีความเสี่ยง ข้อมูลในเว็บไซต์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และข้อมูลทั่วไปเท่านั้น ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน ติดตามข่าวสาร บุ๊กมาร์กหน้าแรกของเราไว้เลย และเลือกหัวข้อที่คุณสนใจจากเมนูด้านบน แหล่งข้อมูลที่คุณอาจสนใจ SET ตลาดหลักทรัพย์ เอส อี ซี Thailand กลต ธนาคารแห่งประเทศไทย Reuters Market Asia Bloomberg Asia คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อราคาหุ้น แล้วคุณมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ